สวัสดีค่ะ สวัสดีนางรำจำปาดงแม่ๆที่สวยงามค่ะ
กาในฝูงหงส์กา
ด้วย อันนี้กาในฝูงหงส์หงส์ในฝูงกาใช่ไหมคะครูยิ้ม
กากา
ทำไมคะทำไมต้องเป็นแบบนี้คะ
ไม่รู้หายไปไหนค่ะหาไม่เจอ
ผู้บ่าวรักเสื้อเหรอคะ ครูยิ้มเสื้อเฮนะคะ วันนี้เรามาทำอะไรคะ ซ้อมรำนะคะ วันนี้เรามาซ้อมรำนะคะ
วันนี้นะเป็นงานเป็นการนะไปตั้งแต่เช้า กลับมากลับไปกลับมากลับไป
เบิดมือเลยใช่ไหมคะ
อันนี้เป็นงานเป็นการเป็นเวียก
เป็นเวียกใช่ไหมคะ
เอาค่ะเลี้ยงข้าวเที่ยงดีกว่า
นี่นะคะ บรรยากาศแม่แม่นางรำจำปาดงนะคะ
เอากินข้าวเที่ยงซะก่อนก่อนจะไป
เอาแต่ได้เงินนำแอนตั้ง100เนาะ
เราจะมาซ้อมรำกันนะคะวันนี้
ประธานกับหนิงแล้วแล้วก็โทรอย่าที่โทรมากับกราบไปผู้อีก
อย่าสิโทรมา
วันนี้มาแพ็กทีมนะคะ เสื้อสีฟ้าสวยมากค่ะ ครูยิ้มสวยสุดเลยค่ะวันนี้
ว่าไปสร้างกันด้วยสีอย่างกระบอกด้วยสีแดงเอาสีอย่างก็มานี่นะ สีลายลาย
สีลายลายเหรอคะ
อยู่ใส่วะ คิดก่อน สีลายลายสีเลยสวยๆจ้า
เอาสวยๆค่ะสวยๆ1 2 3แชะ1 2 3แชะ1 2 3
เอากาไปให้เอาหงมา เอากาไปให้ เอากาไปให้ลูกนี่เปิดไฟ
เอามันไม่ได้
เอาไปเอาลูกแม่เลยแม่ปานะ เอ็ไม่เป็น
เอาไป
ตั้งไว้ก็ได้ตัวผลตั้งแม่
เดี๋ยวค่ะ เข้าไปเลยค่ะ เดี๋ยวหนูจัดการเองค่ะ
มันได้อยู่บ่
ได้ค่ะ เดี๋ยวหนูปรับเองค่ะ
ดูแม่นั่นต้องฟ้าโอ้เฮ้ยแล้วไปตั้งแล้วนั่งอยู่กลางเลิกจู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 
จะมาชอบไปรวน มานะ
ไม่น้อยอย่างนี้ ซ้อมฟันฟันมาเลย ฮะโอเคโอเค
มื่นถุงนึ่งนะ
โอเคโอเค
กรุณาอย่าเอานิ้วโป้งแหย่
จูก่อน ทำไม่เป็นจู
โอเคค่ะ
เด็กจะบอกจู ภาพเธอละจูนะแต่จูไม่ได้
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ลุสาวหล่ามา พาพี่น้องมารับชมบรรยากาศการซ้อมรำของทีมนางรำนะคะ จากหลายๆหมู่บ้านนะคะ ส่งตัวแทนมาร่วมซ้อมรำในวันนี้นะคะ ก็จะนำทีมโดยครูสุนะคะ เป็นผู้ฝึกสอนซ้อมรำนะคะ
สิบนิ้ววันทาลูกขอขมาต่อหน้าองค์ปู่พ่อปาริจิตอุ้มชูให้เฟื่องฟูสมปรารถนา
จากท่ารำนางรำบ้านจำปาดงนะคะ
ที่ประเสริฐอยู่ในโลกา
เป็นผู้ออกแบบนะคะท่ารำ
ท่านช่วยบันดาลเถิดนา
เพื่อที่จะฝึกสอน นางรำหลาย ๆหมู่บ้านนะคะ
วันนี้ลูกมา กราบไหว้ ขอพร
ก็จะมีย่าพี่มานะคะ
โอ้ยน้อมือสิบนิ้วลูกย่อขึ้นใส่ดอกเกศ
ท่ารำสวยๆกับนางรำสวยๆนะคะ หลาย ๆ หมู่บ้านค่ะ มารวมตัววันนี้
อ่านขอมนต์หวานบอกวอนเอิญเทวดาให้มานำ
ส่งตัวแทนมาฝึกซ้อมท่ารำนะคะ
ปองดอกคำกันทานเอ่ยเจ้าเอ่ย
สู้ๆค่ะ
โอ้ยน้อมีนางรำดอกนางฟอนย้อนเข้าใจออกลีลาคือภาษาผู้ไทยเฮารัตนาผู้ลำรองโอ้ยน้อฉลองบุญให้คุณคำถวายลำให้โยยิงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ซอยอยู่สู้เอาไว้
ก็จะมีนางรำตัวน้อยนะคะวันนี้
นั่นบนสู
น้องอ้นนะคะ
งทานเอ่ยเจ้าเอ่ย
อันนี้ทีมนางรำจำปาดงนะคะ
ขอให้โชคให้ร่ำรวยสุขี
พี่ดีดีนะคะ สู้ๆค่ะ
สิ่งใดนะให้สมปองอย่ามีมนมองทางกายและใจ ให้ญาติธรรม มันสร้างความดีเอาไว้ ผลบุญช่วยหนุนนำให้ในวันสุดท้า
สวยค่ะสวยครูยิ้มค่ะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นแม่ดีนะคะ
โอ้ยแต่ไม่พี่
นี่ก็แม่นวลนะคะ
โลกและภัยยามาต่อมองไปใส่ให้ตาแจ้งเลี้ยวเห็นแสงพระธรรมทานองค์พระโคดมเจ้า จอมเงา องค์พระ
นี้ตัวแทนจากบ้านห้วยน้ำเที่ยงบอกคะ
เจ้าเอ๋ย
นางรำตัวแทนจากบ้านห้วยน้ำเที่ยงนะคะ
ผู้ทำบุญไว้ ลูกหลานผู้สิรวยแห้งรวยทั้งทรัพย์ดอกภายใน หอบทรัพย์สินอยู่ภายนอกคุณธรรมให้มีไว้ ยามตายไปให้โลกตาเทวดาก็ได้ยอง ขอทองนั้นสรรเสริญเจ้า
นางรำวันนี้มีแต่สวยๆนะคะรำสวยค่ะ
เจ้าเอ๋ย
ผู้สุดท้ายคือสวยก็มูนะจ้า เฮ้ยอ่ะ กับบรรยากาศท้องฟ้ายาม ค่ำนะคะวันนี้ สู้ๆค่ะ แม่แวนก็มานะคะวันนี้
ผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อมือสิบนิ้วลูกน้องยอขึ้นใส่ดอกเกษาขอบูชาขมาคุณองค์ปู่ปาริจิตทานขอบนวานดอกวอนเอิญเทวดาให้มาลำแต่งใบสีขึ้นตั้งมาคู่ปองดอกคำกันทานเอ๋ย เจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อมีนางรำดอกนางฟ้อนย้อนเขาใส่ออกลีลาคือภาษาผู้ไทยเฮา รัตนาผู้รำ อง โอ้ยน้อฉลองบุญให้คุณคำถวายลำให้โยยิงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ซอยอยู่สู้เอาไว้ นั่นวันสูงทานเอ๋ย เจ้าเอ๋ย ขอให้โชคดีร่ำรวยสุขีมั่งมีเงินทองสิ่งใดนึกให้สมปองอย่ามีมนมองทางกายและใจ ให้ญาติธรรม มันสร้างความดีเอาไว้ ผลบุญช่วยหนุนนำให้ในวันสุดท้ายคือแดนสวรรค์ โอ้ยน้อ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อรัตนากินีน้อยลูกหลานปู่สิลำลงขอให้หงหงใจ โลกและภัยอย่ามาตองมองไปใส่ให้ตาแจ้งเลี้ยวเห็นแสงพระธรรมทานองค์พระโคดมเจ้า จอมเงา พุทธองค์ทานเอ๋ยเจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อไผผู้ทำบุญไว้ ลูกหลานปู่สิรวยแห้งรวยทั้งทรัพย์ดอกภายใน หอบทรัพย์สินอยู่ภายนอกคุณธรรมให้มีไว้ ยามตายไปให้โลกตาเทวดาก็ได้ยอง ขอสอนนั้นสรรเสริญเจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เฮ้ยยะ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  เฮ้ยยะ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  เฮ้ยยะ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 
วอนไทยเทวาลูกตั้งใจมากราบองค์พ่อ ปู่ปาริจิตคำชูให้ลูกอยู่สู้กับปัญหา บนทางก้าวย่างแสงสว่างได้ผู้นำพา ให้ลูกก้าวข้ามปัญหา ด้วยแรงศรัทธาจึงมาหา ปู่ ปู่จ๋า ลูกมาแล้วนะองค์พล หมู่มารผจญ หลุดพ้นด้วยบารมี องค์ปู่ปาริจิต พิชิตหมู่มารไทยรีกราบปู่ลงถิ่นดินนี้ขอบารมีองค์ปู่นำทาง อิมินาสการเรนะชัยยะชัยยะปาริจิตนาคราชมหาลาภังประสิทธิเม นะมะนาโค อิริยะเมตไตรโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ วอนไทยเทวาลูกตั้งสัจจาต้องมาหาปู่ ปู่ปาริจิตคำชูให้ลูกรู้สู้กับปัญหา บนทางก้าวย่างแสงสว่างได้ผู้นำทางให้ลูกก้าวข้ามปัญหา ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงมาหา ปู่จ๋า ลูกมาแล้วนะ ลุงพล หมู่มารผจญ หลุดพ้นด้วยบารมี องค์ปู่ปาริจิต พิชิตหมู่มารไทยรีกราบปู่ลงถิ่นดินนี้ขอบารมีองค์ปู่นำทาง ปู่จ๋า ลูกมาแล้วจำปาดง ลูกก้มกราบลง หนุนนำด้วยบุญความดี องค์ปู่ปาริจิต พิชิตหมู่มารไทยรีกราบปู่ลงถิ่นดินนี้ขอบารมีองค์ปู่นำทางกราบปู่ลงถิ่นดินนี้ ด้วยบารมีปาริจิตนาคา
นางรำตัวน้อยสู้ๆค่ะ อุ้ย คุณครูสู้ๆค่ะ
ท่านเอ๋ยผู้ที่มาน้อแม่นกราบก้ม ขอพรน้อเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดน้อให้เพิ่นฮับหู สมดังละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเด้อ
กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกัง ขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา ทานเอ๋ยกกตุ้มดงหลวงลำธารมุกดาหารนอละแม่นเมืองนี้
สู้ๆค่ะอย่ามาสู้ๆค่ะ
เมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ้ยเมืองไทยละเมืองไทย
อายุกหน่อยค่ะ
เจ้าเอ๋ยรัตนาผู้ลำรองแต่งลอนนอเจ้าไหวกูขอกุศลนอแม่นซอยดูสู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดังหมอลำสายทำกูเอ๋ยหมอลำสายทำกูเอ๋ยกูเอ๋ยละกูเอ๋ยกูเอ๋ย
ท่านเอ๋ยผมสิลงนอละแม่นลงไว สมใจนอเจ้าทุกทานมีความสุขนอละแม่นทุกทานเงินล้านนอละแม่นล้นเต็งรวยสิ่งรวยทำนำเด้อรวยสิ่งรวยทำนำเด้อ นำเด้อนำเด้อนำเด้อ
หางแถวสวยสุดค่ะ สู้ๆค่ะ แม่มานำหลังบ่จ้า ขยับค่ะขยับขยับ
ลูกขอเรียน
สู้ๆค่ะสู้ๆ
ประทับดง จำปา นี ประทับดง จำปา
ครูยิ้มสู้ๆสู้ๆค่ะ สู้ค่ะทุกคนสู้
หมุนไปหมุนไป
คุณยายสู้ๆค่ะ
นอนแล้วก็สิได้
สู้ไหมคะ
ค่ะสู้ค่ะ
โอ้ยน้อใจพ่อเข้าแล้วสิฮอกเหินเดินล่วงไปสู่หลงป่ากวงจำปานี่ถิ่นฐานพักพระบ้านเมืองจากไกลนี้ไปสู่เมืองชิมที่สักคนเนาฮอนยังบายสีลัน
บรรยากาศที่ศาลาบ้านจำปาดงหมู่5หมู่6นะคะ วันนี้
ยัง
รวมนางรำนะคะ
ต่อไป
หลายหมู่บ้านนะคะ ส่งตัวแทนมานะคะ เพื่อฝึกซ้อมท่ารำนะคะ
หอดบ่นานองค์ผู้ท่านถึงที่จุดหมาย23เวลาบอกถึง6 ทุ่มเช้ามันหุ่มตุ้มกันน้องพี่18นี้ยอดนี่พกหานั่นพ่อโส โอ้หนอไม่ต้องเศร้าโศกพ่อจะให้โชคทำดีต่อไป
น้องวิวสู้ๆจ้า
สัพพทุกข์สัพพโศกโรคภัยเสนียดจันไรให้หายไปเลย
น้องวิวแม่อ้นนะคะสู้ๆค่ะ
ที่เคย แค้นเครื่องขุ่นให้ใจว้าวุ่นปิดห่วงบ่วงมารรักโลภโกรธหลงสงสารให้อันตรธานมาลายหายไป
น้ องวุ้นเส้นสู้ๆจ้า นางรำตัวน้อยนะคะ
ให้ใด โลกอย่าพ้นทุกข์โศกจงให้อภัยทานชาดกก็เคยกล่าวขานเรื่องเล่าตำนานองค์พระเวสสันดรอวยพรลูกหลาน
สวยงามค่ะ ที่สำคัญก็จะเป็นคุณครูนะคะ
กล้าอัญเชิญปู่มาประทับจำปา
คุณครูสู้ๆค่ะ
ขอเจ้าได้พลาอานิสงส์ศรัทธามั่นคงไม่มีแคลงคลอน โอ้ยนอใช่ฟังเอาท่อนไทยเฮาน้องพี่เกิดไม่ชาตินี้อย่าแวะเอาป่าน้ำสินข้อห้ามกำอยู่เป็นคนอย่าพากันสับสนอย่างวนเวียนออกแห่งแดนสุดท้าย แห่งแดน น้องสุดท้าย
ค่ะสำหรับการซ้อมรำของเราคืนนี้ก็ฝากพี่น้องไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชม กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เป็นกำลังใจลุสลาจำปานะจ๊ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ